เมื่อกี้พี่คนขับก็บอกว่าหวานหมดนะครับเหลือแต่เปรี้ยว <laughs> เปรี้ยวจริงใช่ไหม <laughs> นี่ครับทุกคนผมจะพามาดูทุเรียนนะครับสดๆจากต้นนะนี่ฮะโอ้โหทุกคนตอนนี้เราก็มูฟมาอยู่กันที่หาดแหลมเจริญนะครับก็โอ้โหบรรยากาศดีมากครับทุกคนดูสิหาดทรายขาวๆครับน้ำทะเลเขียวๆนะหาดแสงจันทร์ก็น่าเล่นอยู่นะทุกคนเหมือนพูลวิลล่าส่วนตัวเลย <laughs> ถึงแล้วครับบางแสนโอ้โหแต่คนเยอะมากเลยทุกคน ดูสิรถเพียบเลยครับ Champ Rider สวัสดีครับใน EP นี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับออกเดินทางไกลไปที่จังหวัดระยองนะครับไปหาทุเรียนทานกันที่จังหวัดระยองนะครับเป็นบุฟเฟ่ทุเรียนเนาะคนละ690 บาทครับที่ไร่สุภัทราแลนด์นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่บนถนน331นะครับแถวอมตะซิตี้เนาะแถวบ่อวินครับตอนนี้ก็เวลา 9:20 แล้วครับทุกคน แล้วก็เปิดคลิปแบบแปลกใหม่บ้างเนาะปกติจะเปิดคลิปอยู่แต่ที่บ้านใช่ไหมแต่ทริปนี้นะครับเราเปิดทริปกันบนถนน331เลยนะครับตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปที่ไร่สุภัทราแลนด์ครับระยะทางโดยประมาณ50กิโลครับทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้แดดเริ่มร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอตัวนะครับรีบขับรถไปถึงจุดหมายก่อนนะครับเราไปพบกันที่ไร่สุภัทราแลนด์ครับถนน331ก็ทำใหม่ก็ใหญ่ดีครับทุกคนเมื่อก่อนนี้น่าจะมีแค่2เลนนะถ้าผมจำไม่ผิดเส้นนี้นะครับ ก็ถนนดีอยู่ครับทุกคนพอขี่มาสักพักหนึ่งเนาะ โอ้ถนนสวยยอดนะครับ นี่ฮะระยองตรงไปนะครับ เดี๋ยวมาดูถนนให้นิดนึงครับถนนทางหลวงชนบท5100นะครับเส้นนี้นะ ถึงนะครับทุกคนสุภัทราแลนด์นะครับก็เดินทางถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับทางเข้าอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่นะ ไร่สุภัทราแลนด์นะครับโอ้โหทางเข้าเขายิ่งใหญ่อลังการมากเลย แมงกะไซจอดไหนได้ จอดแถวนี้นะร่มๆนี่ โอเคครับทุกคนตอนนี้ถึงแล้วนะครับที่ไร่สุภัทราแลนด์นะครับก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:56 น.ครับถึงไร่สุภัทราแลนด์แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อตั๋วนะครับเดี๋ยวให้พี่หนิงไปซื้อตั๋วพร้อมไหมทุเรียนวันนี้ <laughs> เอาให้คุ้มนะครับ
ค่ะลูกค้าท่านใดนะคะจองบัตรออนไลน์มาล่วงหน้าแล้วนะคะ
โอ้คนเยอะมากทุกคนเห็นว่านะครับเขาปิดการขายตั๋วแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้จองออนไลน์มาเนาะเขาก็เปิดให้เข้าเฉพาะคนที่จองตั๋วออนไลน์มาเนาะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าพี่หนิงได้ตั๋วหรือเปล่าครับได้ตั๋วไหมครับ
น่าจะชั่วโ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อดกินทุเรียนไปที่เรียบร้อยนะเพราะว่าเขาปิดการขายตั๋วเนาะ อดครับเรามาช้าไปเนาะก็ถือว่าแห้วไป
ครับก็สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนผลไม้สุภัทราแลนด์ระยองนะครับ ขึ้นรถแรกก็นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะครับนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้นะครับทำบุญมาอาจจะได้ใช้วันนี้ก็ได้นะครับสวนสุภัทราแลนด์ของเราก็มีเนื้อที่อยู่ด้วยกันทั้งหมด800ไร่นะครับก็จะแบ่งออกเป็น2ฝั่งนะครับฝั่งนี้จะเป็น350ไร่นะครับส่วนข้ามถนนไปเป็น450ไร่นะครับ ส่วนซ้ายมือของเราก็จะเป็นมะเฟืองพันธุ์มาเลเหมือนกันนะครับขวามือก็จะเป็นกำแพงนะครับหน้าก็จะเป็นสละพันธุ์สุมาลีนะครับอันนี้ มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะครับแต่ตอนนี้หวานหมดนะครับ เหลือแต่เปรี้ยวนะครับ
Yeah. Sometimes I get
ชิมหน่อยในเรื่องไหม
เขาบอกว่าหวานหมดเหลือแต่เปรี้ยว
เมื่อกี้พี่คนขับก็บอกว่าหวานหมดนะครับเหลือแต่เปรี้ยว
นี่ค่ะ กิน
อ่ะชิม ไง หวานหมดเหลือแต่เปรี้ยว
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวจริงใช่ไหม
กินเลย
เปรี้ยวปิดเลยฮะไปเดี๋ยวเราลุยต่อครับป้ายต่อไปนะมีคาเฟ่ด้วยหรือเปล่ากินคาเฟ่ต่อดีกว่ากินกาแฟก็ได้ไม่กินบุฟเฟ่ทุเรียนก็กินกาแฟก็ได้ครับทุกคนจะเสียดายออกมาต้องไกลไม่ได้กิน ไม่ <laughs> เป็นไรครับเมื่อกี้เห็นตามทางนะโล80 บาทเองฮะ อันนี้เขาปอกให้หวาน อ๋อพี่เขาปอกให้นะหวานแต่เมื่อกี้ที่เราเด็ดกินเองเปรี้ยวนะครับ <laughs> เมื่อกี้เด็ดเองเปรี้ยวพี่เขาปอกให้หวานอ่ะไปเอาอีก <laughs> ไป ลุยต่อ
เปรี้ยวนะครับอันนี้เปรี้ยว
เปรี้ยว
เอาหวาน นี่ พี่เขาปอกให้
อ่ะชิมหวานเจี๊ยบไหม หวานเจี๊ยบ <laughs> ไปลุยต่อ นี่ครับทุกคนผมจะพามาดูทุเรียนนะครับสดๆจากต้นนะนี่ฮะโอ้โห นี่ครับทุเรียนสดๆจากต้นก็เป็นแบบนี้เลยนะครับกินได้ไหมเนี่ย <laughs> ลูกเริ่มเลย <laughs> นี่ก็มีเยอะอยู่นะทุกคนนี่ครับนี่ก็มีนะ นี่ครับซ่อนอยู่ตรงนี้นะ อุ้ยหอม
เป็นบุฟเฟ่ต์หมดเลยนะครับสามารถหยิบมารับประทานได้เลยนะครับบริการตัวเองนะครับ ที่นี่ก็ไม่ได้จำกัดเวลานะครับอยู่ได้ทั้งวันนะครับกินอิ่มแล้วไปนอนก่อนก็ได้นะครับตื่นขึ้นมาเข้ามากินใหม่นะครับอยู่ให้ถึง5 โมงไปเลยนะครับ
นี่ทุกคนเป็น ร้านบุฟเฟ่นะแต่เราซื้อตั๋วเป็นแบบชมสวนนะทุกคนเราก็จะไปจอดที่คาเฟ่นะ มาแล้วครับเด็กเสิร์ฟกาแฟของเรามาแล้วนะครับได้อะไรมากินบ้างชาเขียวกับอเมริกาโน่นะครับก็จะพักผ่อนที่นี่แป๊บนึงครับทุกคนเดี๋ยวเราจะออกไปหาท่องเที่ยวกันต่อนะ ไปต่อครับทุกคน ระยองตรงไปทางนี้นะครับก็อีกประมาณ14 กิโลครับถึงหาดแสงจันทร์นะครับก็ตอนนี้ 11:27 น.ครับ ใช้เวลาเดินทางอีกประมาณ20 นาทีครับทุกคนถึงหาดแสงจันทร์เนาะ
Your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. I agree, but you did and I hate her. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say.
อันนี้สะพานอะไรไม่รู้ครับเนี่ย เฮ้ยอะไรไม่รู้เฮ้ยโหสวยนะเนี่ยดูดิมีสะพานเลียบน้ำเลยครับทุกคนซ้ายมือนะแต่ตอนนี้ร้อนครับเดี๋ยวหาที่หย่อนตูดก่อนดีกว่า เห็นทะเลแล้ว <laughs> เดี๋ยวตอนนี้รถเยอะมากหาดแสงจันทร์เขาบอกว่าให้เลี้ยวขวาเนาะ เราไปซ้ายไหมขวาซ้ายหรือขวาดี โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงชายหาดแล้วนะครับก็ รถเยอะมาก เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันก่อนนะครับตอนนี้ เราเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาดีเลี้ยวซ้ายดีกว่าเนาะ นี่ครับทุกคนหาดแสงจันทร์ถึงแล้วนะครับโอ้โหก็เป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวขับรถเล่นก่อน เดี๋ยวเราไปหาดแหลมเจริญดีกว่าเปลี่ยนหมายครับนี่ครับทุกคนหาดแสงจันทร์ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับโอ้โหสวยนะหาดแสงจันทร์ แต่ตอนนี้ร้อนไปหน่อยครับนั่งไม่ได้นะถ้าเกิดใครแบบมีเต็นท์ปิกนิกหรือแบบโต๊ะพับนะนั่งได้นะก็มีคนเล่นน้ำอยู่นะหนุน สวยอยู่นะทุกคนใครว่าไม่สวยหาดแสงจันทร์นะก็สวยอยู่นี่ไง เดี๋ยวเราไป หาดแหลมเจริญต่อครับอยู่ด้านหน้านี่แหละครับตรงไปเนาะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หาดแหลมเจริญนะครับก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวชายหาดที่อยู่ตรงด้านหน้าเรานะครับก็สวยนะมีต้นสนแล้วก็มีเหมือน food truck ครับแล้วก็มีเต็นท์ให้เรานั่งด้วยนะนี่นะแหลมเจริญซีฟู้ดนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ move มาอยู่กันที่หาดแหลมเจริญนะครับก็โอ้บรรยากาศดีมากครับทุกคนดูสิหาดทรายขาวๆครับน้ำทะเลเขียวๆนะตรงแถวๆนี้ก็เป็นต้นสนครับแล้วก็แบบมี food truck นะครับให้เรานั่งนะโอ้มีเต็นท์แบบนี้นะมีร่มแบบนี้เก้าอี้ปิกนิกแบบนี้ครับน่านั่งมากเลย เดี๋ยวเราหา ร้านนั่งสักหนึ่งร้านนะพี่หนิง เอ้ยตรงนี้บรรยากาศดีนะทุกคนใครผ่านมาก็แวะมาได้ครับหาดแหลมเจริญนะ ผมว่าบรรยากาศดีเลยครับเขาจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบว่ารถ food truck นะมาจอดครับแล้วก็เอาเก้าอี้ปิกนิกนะครับอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยครับแจ๋วเลยนั่งทานกาแฟกันได้นะตรงนั้นก็โอ้โหชายหาดก็สะอาดนะไม่ค่อยมีขยะเขาดูแลดีครับมาเดี๋ยวเราไปหาสักร้านหนึ่งพี่หนิงนี่ครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งแล้วนะครับเรามานั่งกันที่ บ้านไร่กรีนดินนะครับนี่ครับบรรยากาศร้านเขาก็ดีนะครับเป็น food truck เล็กๆนะโอ้โหแต่ ราคาไม่แพงนะราคาถูกนะครับ50-60 บาทตรงนี้ สวยๆเลยนะครับตอนนี้เราก็สั่งเครื่องดื่มแล้วนะครับได้คิว01นะเดี๋ยวพอได้เสร็จแล้วปั๊บเดี๋ยวเราก็เดินมาเอานะครับเป็นไงพี่หนิงบรรยากาศดีโคตรดีอ่ะ
บรรยากาศดี แต่ว่า
โต๊ะสีแดงๆก็ร้อนแต่ว่ามันมีลมก็ถือว่าโอเคอ่ะนี่สั่งเครื่องดื่มมาให้แล้ว
ร้อนนิดนึง
นะครับคนละแก้วนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนได้เครื่องดื่มแล้วครับชาเขียวนะครับกับโกโก้นะครับนี่ครับบ้านไร่กรีนดินนะครับหาดแหลมเจริญนะแนะนำเลยครับใครมาแถวนี้ก็ต้องมาเสพบรรยากาศแบบนี้นะผมว่าโคตรดีอ่ะ เลยหาดแสงจันทร์มาหน่อยครับ หาดแหลมเจริญนะ หาดทรายขาวครับน้ำสวยทะเลสวยเลย
A few moments later.
ไปครับทุกคนเดี๋ยวเรา move ต่อนะครับ เมื่อกี้คุยกับพี่หนิงแล้วนะครับว่าเราจะ move ไปที่บางแสนเนาะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งแล้วครับโอ้โหแดดร้อนร้อนจีมณีจ๋าก็เลยทีเดียวนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บางแสนนะครับ โอ้โหคนเยอะมากครับทุกคนวันนี้วันแรงงานเนาะ หาดแหลมเจริญนะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับเดี๋ยวจะแวะมาเที่ยวอีกเนาะ นี่นะหาดแสงจันทร์ก็น่าเล่นอยู่นะทุกคนเหมือนพูลวิลล่าส่วนตัวเลย <laughs> เนี่ย เป็นแบบเป็นเวิ้งเวิ้งนะใครชอบแบบวงไหนนี่เลือกเอาได้เลยครับมีเยอะมาก ส่วนด้านหน้าซ้ายมือของเรานะครับก็จะเป็นร้านขายอาหารทะเลนะครับนี่ครับเยอะแยะมากมายนะครับแต่สำหรับเรานะครับในตอนนี้นะครับต้องไปหาที่พักกันที่บางแสนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูบางแสนต่อครับทีแรกก็กะว่าจะนอนแถวนี้ทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนแผนดีกว่าเดี๋ยวเราไปเที่ยวแถวบางแสนบ้างครับ ไปเก็บบรรยากาศแถวบางแสนให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกสถานที่หนึ่งนะครับ แล้วก็นอนพักผ่อนที่นั่นหนึ่งคืนนะครับแล้วเช้ามานะครับเราก็เดินทางกลับกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันนิดนึงครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เติมน้ำมันไป200นะครับก็เดี๋ยวค่าน้ำมันนะครับเสร็จทริปนี้นะครับผมรวบรวมให้นะครับว่าเติมน้ำมันไปกี่บาทเนาะโอ้ยร้อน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 อีกกี่โลเอ่ยผมดูแผนที่แป๊บนึงที่เราจะเป็นนอนได้เป็นโคโค่บีชนี่แหละอ่ะเดี๋ยวลองเช็คดูครับอีกประมาณ66กิโลครับจากตรงนี้ไปนะโคโค่บีช โอ้โห รถเยอะจังเลยพะยะค่ะ <laughs> ถึงแล้วครับบางแสนโอ้โหแต่คนเยอะมากเลยทุกคน ดูสิรถเพียบเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปหาที่พักกันก่อนนะครับเดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนกันแถวเลียบหาดวอนนภาเนาะ จะไปหาก่อนครับที่พักของเราที่ดูไว้ก็โคโค่บีชนะเดี๋ยวไปดูกันครับ โอ้โหคนเพียบเลย โอ้โหทุกคนหาดแน่นเลยครับวันนี้ หาดวอนนภานะ รถเยอะมากๆครับ นี่แหละมั้งเนาะโคโค่บีชนะซ้ายมือข้างหน้า โอเคครับทุกคนถึงแล้วครับโคโค่บีช โอ้ ถึงแล้วที่พัก เมื่อยมากทุกคน ตอนนี้ก็บ่ายโมง 58นะครับ ก็ตีซะ4 โมงเย็นเนอะโอ้โห แล้วออกไปจาก หาดแหลมเจริญก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งครับทุกคน นี่ก็4 โมงเย็น บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสาม สี่ประมาณ3 ชั่วโมงครับ3 ชั่วโมงกว่าๆด้วย โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมไปหาห้องพักเนาะเราขึ้นไปบนห้องพักกันครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงที่พักของเราแล้วนะครับ ที่พักของเราคืนนี้นอนกันที่โคโค่บีชรีสอร์ทนะครับ ริมหาดวอนนภานะครับทุกคน เป็น sea view นะห้องนี้นะครับ นี่ครับ โอ้โห วิวสวยมากครับทุกคน ก็ห้องนอนก็เป็นประมาณนี้ครับ เป็นเตียง king size เนาะ6 ฟุตครับ ก็มีหมอน2ใบ ผ้าเช็ดตัวนะครับ ก็ครบนะ แล้วก็มีทีวีครับทุกคน นี่มีทีวี มีแอร์ มีเคาน์เตอร์ให้นั่งเล่นนั่งทำงานได้นะครับ ก็มีน้ำดื่ม มีกันน้ำร้อนด้วยนะ มีตู้เย็นครบครับ เป็นไงพี่หนิงห้องนี้เราได้มาราคาเท่าไหร่ฮะ
1,500 บาทค่ะ
1,500 บาทนะครับทุกคน ก็ห้องน้ำล่ะเป็นไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ห้องน้ำก็ชักโครกก็ดูดีนะนี่ครับห้องอาบน้ำ โอ้มี rain shower ด้วยครับ นี่ โอ้โห โอเคครับทุกคนเดี๋ยวขอตัวพักผ่อนกันครับ ตอนนี้เรา เพลียมากๆเลยเมื่อกี้บุกรถติดเนาะบุกป่าฝ่าดงจากพัทยานะผมมาเจอศรีราชาบางพระ รถติดยาวครับ ขอเปิดแอร์เย็นๆฉ่ำๆนะครับ พักผ่อนก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นๆครับเราพาออกไปเดินเล่นกันนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็6 โมงเย็นแล้วครับเดี๋ยวเราออกไปหาอะไรทานกันดีกว่ารถจอดอย่างดีเลยนะนู่นชายหาดบางแสนอยู่ตรงนู้นไม่ใช่หาดบางแสนตรงนี้หาดวอนเนาะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวออกไปหาอะไรทานกันครับ รถเยอะมาก
เล่นทะเลเพียบ สตรีทฟู้ดตอนเย็น
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็วาร์ปมาอยู่ที่ร้านวูวอนนะครับ อยู่แถวหาดบางแสนสายใต้ครับทุกคน ทางเข้าร้านเขาก็ <laughs> โอเคนะ ดูลึกลับดีครับโอ้โหเข้ามาแล้วน่าจะว้าวนะ โอ้โหสุดยอดครับทุกคน ร้านวูวอนนะครับนี่เลย นี่ฮะโอ้โหเห็นพระอาทิตย์ตกดินที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่สุดยอดเลยนะครับก็เดี๋ยวเรานะครับสั่งกับข้าวมากินกันที่นี่เลยดีกว่าเนาะสักคนละจานเนาะแล้วก็ พักผ่อนนิดหน่อยครับแล้วก็เข้าที่พักเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็เดินทางกลับกรุงเทพแล้ว โอเคครับทุกคน
The next day.
ก็สวัสดีเช้าวันที่2นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะออกไปทานข้าวกันหน่อยนะครับเพราะว่าที่โรงแรมตรงนี้นะเขาไม่มีอาหารเช้าให้นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปทานกันที่ท้ายหาดวอนนภาครับเมื่อวานขับรถผ่านเห็นมีอยู่ร้านหนึ่งครับเป็นร้านอาหารตามสั่งครับแบบชาวบ้านเนาะก็เดี๋ยวเราลองไปชิมกันว่าอร่อยหรือเปล่านะครับนี่ก็เมื่อคืนก็ล็อกดิสไว้ด้วยเนาะมาโซนนี้ต้องล็อกหน่อยครับทุกคน save ไว้ก่อน <laughs> ไปครับทุกคนทานข้าวกันก่อน
โล่งเลย เมื่อวานเนี้ยมาคนเต็มหาดเลยทุกคน ก็ร้านที่ผมจะไปนะครับ ก็ตรงไปทางนี้แหละเขาจะอยู่ตรงท้ายหาดวอนนภานะครับ ก็เดี๋ยวเราตรงไปเรื่อยๆครับทุกคน ระหว่างนี้ก็ชมบรรยากาศนะครับสองข้างทางนะครับ ของชายหาดวอนนะครับ นี่นะตรงนี้จะเป็นแบบร้านเกาหลีเกาหลีหน่อยครับซ้ายมือเนี้ย ปิดแล้ว ตอนเช้าไม่ค่อยมีสีสันนะแต่เมื่อคืนนี้มีอยู่ครับ ตอนเช้าดูเงียบๆนะต้องตอนกลางคืนนะเปิดไฟสวยครับเส้นเนี้ย ใครมาบางแสนครับลองจากวงเวียนบางแสนนะแล้วก็เลี้ยวซ้ายลงมาชายหาดวอนนะครับ โอ้ก็บรรยากาศดีมากนี่นะก็เป็นตลาดแบบอาหารทะเลครับทุกคน นี่ครับทุกคนพอเราเลยตลาดอาหารทะเลมาครับเราก็จะเจอกับร้านเจ๊หนิงนะครับ อยู่ขวามือเนี่ย
ของพื้นบ้านที่นี้
เนี่ยทุกคนอาหารของเรามาแล้วนะครับ ก็เป็นกะเพราทะเลนะที่เราสั่งมา2จานครับอ่ะพี่หนิงลุยเดี๋ยวเสร็จแล้วปั๊บเราก็ไปอาบน้ำแบบท่าเตรียมตัวกลับกรุงเทพนะ โอเคครับทุกคนขอตัวรับทานอาหารเช้าก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แวะมาถ่ายรูปเล่นครับริมชายหาดเนาะเนี่ยรถเราก็จอดริมชายหาดแบบนี้เลยนะครับโอ้โหดูดิมีน้องหมาด้วยแอคท่าอย่างเท่เลยครับเห็นกล้องแล้วเนี่ย <laughs> ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่น่าสนใจนะครับสำหรับชายหาดวอนนะหาดวอนหาดบางแสนเนี่ยไม่ไกลกรุงเทพด้วยครับน้ำทะเลก็โอเคนะแต่ก็ไม่ใสมากนะครับ ทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะก็มีเด็กๆนะก็มาเล่นน้ำกันแต่เช้าเลยนะครับ อากาศดีครับนี่ครับรถเราก็จอดตรงนี้เลย <laughs> จอดตรงนี้เลยนะครับโล่งๆนะวันนี้เฮ้ยโหเศษแก้วระวังนะ นี่ทุกคนเศษแก้วนะระวังด้วยนะใส่รองเท้าหน่อยครับพี่เหน่งเอาไปวางไว้มุมๆหน่อยถังขยะไม่มีเอาใส่ถ้วยไว้กัน เผื่อเด็กมาเหยียบเนาะ เนี่ยทุกคนในโรงแรมเขาก็มี สระว่ายน้ำด้วยนะครับ ใน indoor นะ นี่ไงแต่สระไม่ใหญ่มากนะทุกคนก็พอแช่ได้อยู่
ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราเตรียมตัวเดินทางกลับกรุงเทพกันนะครับก็เดี๋ยวก่อนกลับเนาะเดี๋ยวเราก็มารีวิวห้องพักกันนิดนึงนะครับห้องพักที่นี่นะครับคืนละ 1,500 บาทนะครับก็เมื่อคืนก็นอนดีนะก็ไม่มีอะไรครับที่นอนนุ่มนะครับน้ำแรงนะแต่ข้อเสียที่นี่คือไม่มีอาหารเช้านะครับทุกคนก็ต้องออกไปหาทานเองเนาะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเตรียมตัวเดินทางกลับกรุงเทพเนาะเดี๋ยวเราจะวิ่งไปทางบางปะกงครับเดี๋ยวเราจะแวะไปไหว้พระนะครับที่วัดเขาดินนะอยู่ตรงเลียบมอเตอร์เวย์ครับแถวตรงจุดพักรถมอเตอร์เวย์บางปะกงนะครับก็ขับผ่านหลายที่แล้วไม่มีโอกาสได้แวะเลยครับเดี๋ยววันนี้จะลองแวะดูนะครับไปครับ let's go ครับทุกคน
ตอนนี้เราอยู่บนถนนข้าวหลามนะครับทุกคนตอนนี้ก็ 10:44 นาทีแล้วนะครับ นี่ครับถนนข้าวหลามก็สวยนะครับเนี่ยเป็นบ้องข้าวหลามด้วยนะโอ้โห สวยสวยสวย โอ้โหข้าวหลามเพียบเลยครับทุกคน ดูดิเต็มเลย
A few moments later.
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับทุกคนวัดเขาดินนะครับอยู่เลียบมอเตอร์เวย์เนาะ สาธุ นี่ครับทุกคนทางขึ้นเดินมาข้างๆครับนี่ป้ายอยู่ตรงนี้ ทางขึ้นมีอยู่2ทางนะครับทุกคนก็จะมีทางบันไดนะครับ1ทางนะครับแล้วก็ลิฟต์นะครับบันไดกี่ขั้นครับหลวงพี่89ขั้นนะครับเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นบันไดกันนะครับที่วัดเขาดินเนาะ89ขั้นพี่หนิงไปสู้ๆโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุดสูงสุดนะครับของวัดเขาดินแล้วนะครับ นี่ครับพระธาตุองค์สีม่วงครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับที่เราเห็นกันบ่อยๆนะมอเตอร์เวย์อยู่ตรงนู้นครับที่เราขับมาผ่านมานะเราก็จะสังเกตเห็นนะครับด้านซ้ายมือนะจะมีองค์พระธาตุสีขาวนะครับคลุมด้วยผ้าสีม่วงนะครับทุกคนนี่คือวัดเขาดินครับสวยงามมากๆครับทุกคนแต่ร้อนไปหน่อยเนาะที่นี่เขาก็มีทางขึ้นอยู่2ทางนะจะมีบันไดนะครับ89ขั้นนะครับแล้วก็มีลิฟต์ให้ด้วยนะครับทุกคนแต่เมื่อกี้เราเลือกเส้นทางบันไดนะครับก็ขึ้นมาก็เหนื่อยนิดหน่อยครับกำลังดีนะครับพอได้เหงื่อนะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับทุกคนเที่ยง12นาทีครับ แดดดีมากครับโอ้โหร้อนจัดเลย ร้อนจัดเลยครับทุกคนตอนนี้เที่ยงแล้วครับเที่ยง12นาทีนะ ก็อีกประมาณ80กิโลครับทุกคนก็ขากลับก็ไม่มีอะไรเลยเนาะก็เหลือจะไปเติมน้ำมันครับแล้วก็มาคำนวณน้ำมันนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับว่าทริปนี้นะครับเราใช้ค่าน้ำมันไปกี่บาทนะครับแล้วก็วิ่งไปกี่กิโลเนาะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่ปั๊มนะครับแถวบ้านเราเนาะ ตรงนี้ก็เป็นจุดพักรถมอเตอร์เวย์ครับตรงบางปะกงเนาะเราเคยจอดนะตอนที่เอารถยนต์มาครับก็จอดพักแถวๆนี้แหละแต่เพิ่งเคยมาเส้นคู่ขนานเนี่ยครั้งแรกนะครับเส้นที่อยู่ด้านหลังเนาะ อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองเนาะนี่ปั๊มน้ำมันแต่เราเข้าไปเติมไม่ได้ว่ะ เขามีประตูให้เข้าอยู่ครับทุกคนแต่รถเข้าไปไม่ได้เนาะเป็นร้านค้าครับร้านค้าร้านข้าวที่อยู่ที่พักรถเนาะ กลิ่นไก่ทอด KFC แน่ๆเลย เดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันรอบสุดท้ายก่อนนะครับก่อนที่เราจะเข้าบ้านกันเนาะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปตท.หาดไทยราชครับ ตอนนี้ก็ บ่ายโมง 53 นาทีแล้วนะครับ จะเติมน้ำมันกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมมารวมตัวเลขให้นะครับว่า ทั้งหมดน้ำมันเราวิ่งไปกี่บาทนะครับแล้วก็วิ่งไปกี่กิโลเนาะเดี๋ยวผมใส่ข้อมูลให้นะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เติมน้ำมันเข้าไปอีก100บาทนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราใช้น้ำมันไป700บาทนะแล้วก็วิ่งไป455กิโลครับทุกคนก็เดี๋ยวผมใส่ข้อมูลไว้ให้นะครับว่ากี่กิโลเนาะแล้วก็ใช้น้ำมันไปกี่บาทเนาะโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับพาทุกคนไปเที่ยวมาในหลายๆที่เลยนะครับก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะครับแต่ในส่วนคลิปต่อไปนะครับผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ